โอเคนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่10นะคะเป็นสัปดาห์ที่10และที่เราเนี่ย มาเจอกันนะคะในรายวิชาภาษาไทย เพื่ออาชีพรวมถึงวิชาอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะมันใกล้จะถึงเป้าหมายที่มันจะไปถึงละอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เองนะคะมันก็จะไปถึง เป้าหมายของการจบในภาคเรียนนี้นะคะก็พยายามอดทนกันนิดนึงนะอาจจะน่าเบื่อบ้างอาจจะเหนื่อยหน่ายบ้างนะเข้าใจว่ารูปแบบของการเรียนออนไลน์มันสร้างความรู้สึกได้แบบนั้นแต่พยายามมองให้มันเป็นเรื่องของบวกเอาไว้คือไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดหมายความว่าเราจะพร้อมไม่พร้อมเราจะผึ่งตื่นเรายังไม่ได้อาบน้ำผมเผาเรายังไม่ได้หวีเรายังอยู่ในสภาพใดก็ตามแต่เราเรียนได้ มันไม่มีใครไปบอกว่าโอเคคุณต้องอาบน้ำนะแล้วคุณต้องมาเข้าเรียนนะคุณต้องแปรงฟันนะคุณต้องแต่งกายชุดนักเรียนนะคุณจะต้องนั่งให้สุภาพนะเนี่ยคือมันไม่มีใครบังคับเรา ถ้าเรามองให้มันเป็นเรื่องที่ดีมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะแต่ถ้าเกิดมองไปในเรื่องของการเสียโอกาสก็คือการที่ได้ฝึกปฏิบัติที่อาจารย์บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเขียนโครงการและแผนธุรกิจ คำว่าเขียนโครงการแล้วก็แผนธุรกิจนี้นะคะอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวจากเรา มันอาจจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เนาะแต่ในวันข้างหน้า ขอให้พวกเรามั่นใจเถอะว่าเรามีโอกาสต้องได้ใช้อย่างแน่นอนนะคะ คือเราจะไม่มุ่งหวังอะเราอย่าไปมองแค่ว่าเนื้อหาวิชาที่เป็นสาขาวิชาหลักของเราอาจารย์ผมเรียนอันนี้ผมจะต้องเอาไปทำอะไรมันได้ใช้แน่นอน ในวันหนึ่งที่คำว่าก้าวเข้าไปสู่การทำงานเราต้องคิดใน step ที่ไกล จากการลงมือปฏิบัติวันหนึ่งเราต้องเป็นผู้สั่งการต้องเป็นผู้สั่งงานต้องก้าวเข้าไปในระดับที่สูงขึ้นดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเนาะที่เราเนี่ยจะต้อง เรียนรู้นะคะที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะเอาทีนี้เรามาดูต่อว่า ในส่วนของเรื่องของการเขียนโครงการหรือแผนธุรกิจนี้นะคะมันมีเนื้อหาเรื่องราวอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนรู้กันในหน่วยนี้มันจะมีทั้งหมด7หน่วยที่1หน่วยจะเป็น7หัวข้อย่อยด้วยกันในวันนี้นะคะอาจารย์จะพูดเพียงแค่หัวข้อที่1ถึงหัวข้อที่4เท่านั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งไปส่วนที่5ที่6เนี่ย7เนี่ยไปในสัปดาห์หน้าแล้วก็จะเอาตัวโครงการนะคะหน้าตาจริงๆของโครงการของแผนธุรกิจมาให้เราดู เราก็มีความจำเป็นอาจจะต้องนะคะมีการเขียนคร่าวๆกันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ต้องกังวลกันไปล่วงหน้านะคะอาจารย์จะช่วยเหลือแล้วก็เป็นโค้ชให้นะคะอาจจะมีไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้แล้วเราเติมเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเบื่อไม่ต้องกังวลกันล่วงหน้าไปก่อนนะทีนี้ในวันนี้นะคะเราจะพูดกันถึงหัวข้อที่1ถึงหัวข้อที่4นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเขียนโครงการ อะไรคือโครงการเราได้ยินกันมาเนี่ย ตั้งแต่สมัยที่เรายังเด็กกว่านี้ที่เรายังเพิ่งทำความเข้าใจได้เราก็ได้ยินคำว่าโครงการคำว่าโครงการก็คือการที่ มีแผนงานแผนการว่าเราจะทำกิจกรรมนี้ว่าเราจะทำงานนี้ ว่าเราจะทำโปรเจกต์นี้ให้มันเกิดขึ้น อาจจะไปในนามของตัวเราเป็นคนทำเองหรือเป็นกลุ่มหรือในภาพที่ใหญ่ขึ้นเป็นหน่วยงานหรือเป็นองค์กรที่ทำและมีการวางแผนให้ครบทุกด้านอะไรคือการวางแผนให้ครบทุกด้านเช่นเราจะบอกว่าเราจะจัดโครงการนี้เราต้องบอกว่าหลักการและเหตุผลหรือวัตถุประสงค์ที่เราจะทำเราทำเพื่ออะไรเราต้องเขียนให้เขาเห็นด้วยนะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นหน่วยงานราชการแล้วแล้วก็งบประมาณที่ใช้เราต้องทำความเข้าใจว่าเป็นงบประมาณที่เกิดจาก ส่วนราชการไม่ใช่เงินส่วนตัวของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องอ้างอิงถึงหลักการถึงเหตุผลนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการตอบสนองนโยบายต่างๆด้วยของทั้งส่วนของภาครัฐทั้งส่วนของที่มันเป็น กระทรวงศึกษาธิการอะไรแบบเนี้ยมันต้องตอบโจทย์เหล่านั้นได้เพื่อนำงบประมาณมาใช้ได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องนะคะไม่ผิดตามวัตถุประสงค์และเมื่อเราจะใช้เงินเราก็ต้องบอกเขาได้ด้วยว่าในโครงการนี้เราจะทำอะไรเราจะจัดซื้ออะไรเราจะจัดหาอะไรเราจะจัดจ้างอะไรและเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะแหล่งของเงินเราเอามาจากที่ไหน รวมถึงจะต้องมีการกำหนดระยะเวลาอย่างแน่นอนและตรวจสอบได้อย่างเป็นขั้นตอนว่าเริ่มทำโครงการนี้เมื่อไหร่และมันจะสิ้นสุดโครงการนี้เมื่อไหร่ คำว่ามันสามารถตรวจสอบได้ในจุดเริ่มต้นกับจุดจบหมายความว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าเราสั่งให้ทำโครงการไปปุ๊บแล้วมันหาจุดจบของโครงการไม่ได้คำว่าไม่สามารถจบโครงการได้แสดงว่าโครงการของเรามันหาความแน่นอนอะไรไม่ได้มันขาดความเชื่อถือ คนที่เขาจะอนุมัติงบประมาณให้เราอะค่ะ เขาจะไม่มั่นใจว่าอะเราให้งบประมาณคุณไปเนี่ยคุณจะทำเสร็จเมื่อไหร่ในโครงการเนี้ยแล้วจบแล้วต้องเป็นโครงการที่เป็นรูปธรรม นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่ารูปธรรมกับนามธรรม รูปธรรมคือมันเป็นรูปเป็นร่างมันสัมผัสได้มันเห็นได้จริงแต่คำว่านามคือมีแค่ชื่อมันจะไม่เห็นภาพเพราะฉะนั้นโครงการที่ดีเดี๋ยวจะมีให้เห็นเลยนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นแยกเป็นข้อๆเลยต้องเป็นโครงการที่ทำแล้วมันสามารถที่จะ เป็น รูปธรรมได้นะคะ ทีนี้มาดูตัวโครงการประเภทของโครงการเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆด้วยกันคือโครงการระยะสั้นนะคะกับโครงการระยะยาวนะอันนี้ประเภทของโครงการนะนักเรียนแบ่งเป็น2ประเภทนะคะคือโครงการระยะสั้นกับโครงการระยะยาว โครงการระยะสั้นคืออะไรเป็นอาจจะเป็นโครงการสั้นๆไม่ได้เป็นระยะยาวไม่ต้องทำต่อเนื่องเป็นงานพิเศษที่จัดทำขึ้นมานะคะถูกกำหนดให้ทำขึ้นมาอาจจะเป็น3เดือน6เดือน10เดือนก็แล้วแต่แล้วก็จบโครงการนี้ไปเรียกว่าโครงการระยะสั้นหรือว่าโครงการใหม่ที่จัดทำขึ้น เช่นโครงการอะไรบ้างนักเรียนจะได้มองเห็นภาพ โครงการ Fix It Center ที่เกิดขึ้นในแต่ละปีมันเกิดขึ้นแต่ละปีก็จริงนะแต่มันเป็นเพียงแค่บางช่วงเวลาของปีงบประมาณนั้นเท่านั้น ปีหน้าอาจจะไม่มีก็ได้มันไม่ได้บอกมันเป็นโครงการต่อเนื่องแต่มันเป็นโครงการพิเศษที่ถูกจัดทำขึ้นมาแล้วโครงการอะไรอีกอย่างเช่นโครงการที่เกี่ยวกับ วัน สำคัญบางสิ่งบางอย่างอะค่ะแล้วมันไม่ได้บอกมันเป็นโครงการต่อเนื่องอะมันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษแต่ทุกโครงการต้องสามารถตรวจสอบได้ประเมินผลได้ทั้งหมดนะคะ หรืออย่างเช่นโครงการที่ เป็นช่วงของ7วันอันตรายแล้วเขาจะต้องให้ไปตรวจสอบไปเช็คเครื่องยนต์เบื้องต้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นในการทำแบบเนี้ยนะคะอาจจะมีต่อไปเรื่อยๆแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นชื่อโครงการใหม่หรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้เรียกว่าโครงการระยะสั้นหรือว่าโครงการใหม่ ทีนี้โครงการระยะยาวหรือโครงการต่อเนื่องหมายถึงเป็นโครงการที่เราจะทำต่อไปเรื่อยๆ นะคะจบปีงบประมาณนี้ เราจะทำในปีงบประมาณต่อไปต่อไปแล้วมันจะเขียนเลยค่ะว่ามันเป็นโครงการต่อเนื่อง นะคะทำไปเรื่อยๆ เช่นโครงการที่เกี่ยวกับการ จัดซื้อวัสดุฝึกให้กับนักเรียนนักศึกษา คำว่าวัสดุฝึกหมายความว่า ซื้อแล้วเพื่อให้เราเนี่ยมีอุปกรณ์มีเครื่องมือนะคะที่จะใช้ฝึกในการเรียนนะคะในทุกๆเทอมในทุกๆปีการศึกษาเพราะฉะนั้นมันจบไม่ได้มันจะต้องมีการจัดซื้อแบบนี้ไปในทุกปีงบประมาณเพราะมันจะต้องใช้ในทุกปีการศึกษาอย่างนี้เรียกว่าโครงการต่อเนื่องคือต้องทำไปทุกปีทีนี้ อาจารย์ ให้ข้อสังเกตแหละแล้วก็ให้เรามีความจำเป็นที่ต้องจำด้วยใน3ส่วนด้วยกันนะตั้งใจฟังนะในส่วนแรก ปีพศก็คืออย่างเงี้ยเราอยู่ในปีพศ 2565 แล้ววันนี้เป็นวันที่เราเรียนกันวันแรกปี 2565 เขาเรียกว่าปีพศ แต่เวลาจะทำโครงการที่ต้องใช้เงินเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน่วยงานราชการนะ เขาจะนับเป็นปีงบประมาณ ปีงบประมาณคือ ตุลาสมมุติปีงบประมาณนี้นะคะปีงบประมาณปัจจุบันที่กำลังอยู่เนี่ยมันจะเริ่มที่ตุลา64ก็คือตุลาเมื่อปี64คือปีที่ผ่านมาจนถึงกันยา65กันยา65ก็คือกันยายน2565ก็จะเป็นปีงบประมาณ แล้วปีการศึกษาล่ะปีการศึกษาคือเราเริ่มต้นปีการศึกษาเมื่อเดือนพฤษภา64 64คือปีที่แล้วพฤษภา64และจะจบปีการศึกษานะคะของปีการศึกษานี้เดือนเมษา65อันนี้เดือนมกราถูกไหมเดือนมกราเราก็จะเหลืออะไรกุมภามีนาแล้วก็เมษาเราก็จะเหลืออีกประมาณสัก3สัปดาห์ ก็จะจบปีการศึกษานี้แล้วก็จะขึ้นในปี2ต่อไปอย่างเนี้ยอาจารย์กำลังพูดให้พวกเราเห็นภาพเราต้องจำเลยนะปีพศ ทำความเข้าใจไม่ยากปีงบประมาณและปีการศึกษานะปีงบประมาณจะเริ่มกันยา นะคะกันยา64เอาของปีนี้นะกันยา64จบที่ตุลา65และปีการศึกษาจะเริ่มที่พฤษภา64ที่ผ่านมาและจบที่ เมษา65นะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนชาร์ตให้เห็นในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวอาจารย์จะเตรียมมานะคะ ทีนี้ มาดูว่าอันนี้แบ่งตามประเภทแล้วนะว่าเป็นโครงการระยะสั้นกับระยะยาวมาดูว่าโครงการที่แบ่งตามบุคคลได้อีก เมื่อกี้แบ่งตามระยะเวลามาแบ่งตามบุคคล ถ้าแบ่งตามบุคคลโครงการจะถูกแบ่งออกเป็น3ประเภท คือโครงการที่จัดทำเพียงแค่บุคคลคนเดียว โครงการที่จัดทำแบบกลุ่มบุคคลและโครงการที่จัดทำโดยหน่วยงานอาจารย์ยกตัวอย่างให้เราเห็นง่ายๆแบบนี้ อาจารย์เป็นครูภาษาไทยคนเดียวในวิทยาลัย ดูยิ่งใหญ่ไหมแต่ไม่ใช่มีแค่คนเดียวนะคะ อาจารย์จะจัดทำโครงการวันภาษาไทย เราอยู่ภาษาไทยคนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นจะเขียนโครงการเสนอเพื่อที่จะอนุมัติงบประมาณเพื่อที่จะมาทำโครงการวันภาษาไทยเนี่ย อาจารย์ก็ต้องเขียนในนามของตัวเองคนเดียวเพราะมีเพียงแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่เป็นอาจารย์ภาษาไทย อันนี้ก็จึงถูกแบ่งเป็นประเภทแรกคือเป็นโครงการที่เสนอโดยบุคคลเพียงคนเดียว แต่วันดีคืนดี วิทยาลัยมีจำนวนเด็กที่เพิ่มมากขึ้นก็มีความจำเป็นที่เพิ่มปริมาณครูมากขึ้น ก็อาจจะเพิ่มปริมาณครูภาษาไทยจากจำนวน1คนเป็น3คนเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์จะเขียนโครงการเกี่ยวกับวันภาษาไทยอาจารย์ก็ต้องเอากลุ่มบุคคลคือคนที่เป็นอาจารย์ในหมวดวิชาภาษาไทยมาเขียนโครงการโครงการนี้ก็จะถูกไปแบ่งอยู่ในประเภทที่2คือเสนอโดยกลุ่มบุคคล แต่ มันไม่ได้จบแค่นั้นโอ้ยบางที มีโครงการในระดับยิ่งใหญ่ในระดับภาคในระดับจังหวัดบอกว่าให้วิทยาลัยนั้น ไปเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานวันภาษาไทยของอสจ.สมมุติ อาจารย์ก็จะต้องเขียนโครงการขึ้นมาในนามของวิทยาลัยคือหน่วยงานหรือว่าองค์กรแล้วก็เพื่อที่จะของงบประมาณขอวิธีการขั้นตอนการปฏิบัติงานให้อนุมัติเนี่ยแล้วก็ไปร่วมกับหน่วยงานหรือองค์กรที่ใหญ่ขึ้นแต่เขียนไปในนามของวิทยาลัยไปในนามขององค์กรหรือหน่วยงาน นะคะอ่ะสรุปให้ฟังนะว่าประเภทของโครงการเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆคือแบ่งตามเวลานะคะกับแบ่งตาม บุคคลที่ดำเนินโครงการถ้าแบ่งตามเวลาจะถูกแบ่งออกเป็นโครงการระยะสั้นกับโครงการระยะยาวแต่ถ้าแบ่งตามบุคคลที่ดำเนินโครงการจะแบ่งได้เป็น3ประเภทคือโครงการที่เขียนโดยคนคนเดียวโครงการที่เขียนโดยกลุ่มบุคคลหรือสุดท้ายคือโครงการที่เขียนโดยหน่วยงานนะคะก็สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ใน2ส่วนดังต่อไปนี้นะคะ อ่ะต่อไป ลักษณะของโครงการที่ดี เราจะต้องรู้ว่า โครงการที่เราเขียนไปเนี้ย จะได้รับความเห็นชอบจะได้รับการอนุมัติหรือไม่นั้น ต้องตรวจสอบจากโครงการของเราก่อนนำเสนอ เราจะตรวจสอบอย่างไรว่าโครงการของเราเป็นโครงการที่ดี 1. หลักการและเหตุผล หลักการและเหตุผลจะเขียนแบบเป็นความเรียงว่า ในโครงการนี้มีความสำคัญอย่างไรเราต้องเขียนเราต้องพาดไปถึงส่วนอื่นๆนะคะนำส่วนเชื่อมโยงที่เกี่ยวข้องมาว่าสามารถตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อเป็นการพัฒนากำลังคนเยาวชนให้มี ความสามารถทางด้านการคิดประดิษฐ์สิ่งที่เป็นนวัตกรรมสามารถต่อยอดอะไรเงี้ยอันนี้เรียกว่าหลักการและเหตุผลแล้วมันก็จะไปสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจแผนการศึกษานโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยอันเนี้ยถ้าเขียนแล้วมีความน่าเชื่อถือในหลักการและเหตุผลเนี่ยเอามาตั้งไว้ก่อนว่าเราจะทำโครงการนี้เพื่ออะไรแล้ววัตถุประสงค์จะไม่เขียนเป็นความเรียงวัตถุประสงค์จะต้องเขียนหรือควรเขียนแบบเป็นข้อที่1เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีความคิด ที่ริเริ่มสร้างสรรค์อย่างเกิดประโยชน์ 2 เพื่อให้มีนวัตกรรมชิ้นใหม่ที่สร้างประโยชน์ต่อ วงการการศึกษาอะไรเงี้ยวัตถุประสงค์คือจะเขียนเป็นข้อๆออกมา และสิ่งที่เราเขียนไปนี้นะคะมันควรจะต้องสร้างประโยชน์ และสนองตอบความต้องการของกลุ่มชนของหน่วยงานของสังคมรวมไปจนถึงนโยบายของประเทศชาติ นะคะแล้วก็สามารถที่จะนำมาบ่งบอกได้ว่ามันเป็นการพัฒนาหรือเป็นการแก้ปัญหา ให้กับหน่วยงานให้กับองค์กรให้กับสังคมได้ โครงการบางโครงการเขียนเพื่อพัฒนาสร้างสิ่งใหม่ให้ดีขึ้นโครงการบางโครงการถูกเขียนขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาสิ่งที่เป็นปัญหาของหน่วยงานขององค์กรนั้นแล้วเขียนโครงการขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ และโครงการที่ดีต้องมีอะไรอีก ต้องมีการเสนองบประมาณ และคนที่มาทำงานอย่างพอเหมาะและเหมาะสม นะคะอย่างพอเหมาะและเหมาะสมหมายความว่ายังไงคือ เราเขียนโครงการมายิ่งใหญ่มากเลยนะแบบโอ้โหใช้เงินเป็นระดับแบบ เป็นหลักแสน แต่ เราลืมดูไปว่า ในองค์กรในหน่วยงานของเราไม่ได้รับเงินจัดสรรได้มากขนาดนั้น มันก็เกินกำลังถูกไหมแล้วโครงการใหญ่มากต้องใช้จำนวนคนที่ทำงานเยอะมากแต่ตอนนี้เป็นช่วงของโควิดไม่มีคนเข้ามาทำงาน เราก็จะต้องเขียนโครงการแล้วดูความเหมาะสมของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น งบประมาณที่จะใช้คนที่จะมาทำงานเพราะฉะนั้นเขียนอะไรต้องเขียนแล้วดูความเป็นจริงดูความเหมาะสมด้วยนะคะ รายละเอียดขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะเริ่มทำตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรจบเสร็จสิ้นโครงการวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไร ต้องสามารถบอกได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่เริ่มต้นโครงการจนสิ้นสุดโครงการ นะคะแล้วสามารถที่จะอ่านง่ายทำความเข้าใจง่าย ไม่ว่าใครก็ตามมาหยิบโครงการนี้ของเราไปอ่าน ก็อ่านแล้วเข้าใจง่ายทำความเข้าใจได้ว่าทำไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นโครงการนี้เกิดเป็นชิ้นงานอะไรขึ้นที่อาจารย์บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่ามันต้องเป็นรูปธรรม อาจจะออกมาเป็นชิ้นงานอาจจะออกมาเป็นภาพรวมความสำเร็จของงานที่สามารถตรวจสอบและประเมินผลได้ คำว่าตรวจสอบและประเมินผลได้นั่นแสดงว่ามันเกิดขึ้นจริง นะคะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราทำออกมาแล้วผลเป็นอย่างไร อันนี้เรียกว่าเป็นลักษณะของโครงการที่ดีนะคะสรุปง่ายๆเลยนะ ถ้าเราจะต้องเขียนโครงการให้ เขาอนุมัติงบประมาณแล้วมีความเชื่อถือเราต้องมีหลักการและเหตุผลในการเขียนที่ค่อนข้างที่จะสอดรับกับนโยบายต่างๆของทั้งหน่วยงานของเราเองแล้วก็ของในระดับของกระทรวงหรือระดับประเทศ มีขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน นะคะตรวจสอบได้ งบประมาณและบุคคลที่ใช้ต้องดูแล้วว่ามันเหมาะสม เพียงพอและพอเพียงนะคะไม่ใช่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ใช่มากเกินไปจนมองดูแล้วมันเป็นไปได้ยากนะคะแล้วก็เป็นโครงการที่อ่านปุ๊บแล้วทำความเข้าใจได้ง่ายเห็นภาพได้ง่ายว่ามันจะเกิดเป็นรูปธรรมอะไรนะคะอันนี้เรียกว่าลักษณะของโครงการที่ดีมาถึงส่วนประกอบของโครงการ ส่วนประกอบของโครงการเนี่ย ถ้ามองให้เห็นภาพให้จำง่ายๆเหมือนการเขียนเรียงความ ก็มั่นใจแหละว่าพวกเราเคยเจอเรื่องของการเขียนเรียงความมาตั้งแต่ระดับประถมแล้วนะคะเขียนได้ดีเขียนได้ไม่ดีอันนั้นแล้วแต่ มันแบ่งเป็น3ส่วนเหมือนกันอาจารย์พยายามเชื่อมโยงให้พวกเราเห็นว่ามันแบ่งเป็น3ส่วนเหมือนกันแต่การเขียนเรียงความมันจะเป็นคำนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปแต่อันนี้ไม่ใช่แบ่งเป็น3ส่วนแต่แบ่งเป็นส่วนนำส่วนเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วน ลงท้ายนะคะส่วนนำคืออะไรคือเป็นการบอกโดยเบื้องต้นค่ะว่าโครงการนี้มันมีความสำคัญอย่างไร นะคะแล้วชื่อโครงการชื่ออะไร ใครเป็นผู้ทำโครงการนี้หลักการและเหตุผลที่เขียนนะคะอ้างอิงถึงอะไรและบอกวัตถุประสงค์คือที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นข้อเขียนมา1 2 3อะไรและเป้าหมายคือเป้าหมายเชิงอะไรเป้าหมายเชิงคุณภาพเป้าหมายเชิง ปริมาณอย่างเงี้ยนะคะมันจะต้องเขียนออกมา อันนี้เรียกว่าส่วนนำต่อไปคือส่วนเนื้อความ ส่วนเนื้อความก็คือส่วนที่พูดถึงสาระสำคัญของโครงการ เมื่อพูดถึงสาระสำคัญของโครงการก็คือว่าวิธีดำเนินโครงการนะคะ มีวิธีการดำเนินโครงการอย่างไรให้มันประสบความสำเร็จ แล้วระยะเวลาในการดำเนินโครงการเริ่มทำตั้งแต่เดือนอะไร แล้วมันจะไปจบสิ้นสุดที่เดือนอะไร อันนี้เรียกว่าระยะเวลาการดำเนินการ แล้วลำดับขั้นคือ1อาจจะเป็นเขียนโครงการนำเสนอ เดือนมกราพออนุมัติเสร็จอาจจะเป็นมกราเริ่มต้นไปจนถึงเดือนกุมภานะคะอาจจะมีการประชุมติดตามงานนะคะแล้วก็มีขั้นตอนการดำเนินงานนู่นนั่นจนกระทั่งสิ้นสุดโครงการคือต้องบอกลำดับขั้นออกไปได้ว่าโครงการเรามีลำดับขั้นอะไรบ้างนะคะและมาถึงส่วนสุดท้ายคือส่วนท้ายของโครงการนะคะก็จะเป็นส่วนที่บ่งบอกถึงรายละเอียดที่เกี่ยวกับโครงการเช่นงบประมาณในการใช้ ว่าโครงการของเราที่เราเขียนมาเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่สถานที่จากสถานที่ที่ไหนนะคะแล้วผลที่คาดว่าจะได้รับ เราคาดว่าเราจะได้รับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างเขาใช้คำว่าผลที่คาดว่าจะได้รับเพราะตอนนี้เป็นเพียงการเขียนโครงการเพื่อเสนอการอนุมัติและเห็นชอบโครงการ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่คาดว่าจะได้รับคือเมื่อทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเกิดผลงานอะไรขึ้นนะคะหรือแก้ปัญหาอะไรบ้างแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าผลที่คาดว่าจะได้รับและส่วนสุดท้ายคือการติดตามและประเมินผล โครงการที่ดี ต้องสามารถติดตามได้คือไม่ใช่ทำไปแล้วติดตามไม่ได้อะไม่รู้ว่ามันจะไปจบตรงไหนไม่รู้ว่าระหว่างนี้มันถึงขั้นตอนไหนคือต้องมีการติดตามได้และประเมินผลได้เมื่อจบเสร็จสิ้นโครงการว่า โครงการของเราเมื่อทำโครงการเสร็จสิ้นแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่มีปัญหาอะไรเกิดอุปสรรคอะไรหรือมีวิธีการมีข้อเสนอแนะอย่างไร เราอาจจะเคยเห็นแบบสอบถามหลังจากเสร็จสิ้นโครงการ แบบสอบถามนี้ล่ะค่ะเขาใช้สำหรับการประเมินผลโครงการ นะคะใช้แบบสอบถามได้ว่าโครงการนี้เป็นอย่างไรก็จะมีแบ่งเป็นหัวข้อแล้วเขาก็จะมีการติ๊กเครื่องหมายถูกอะค่ะว่ามันมากที่สุดมากปานกลางน้อยน้อยที่สุดแบ่งเป็นสเกลคะแนน5 4 3 2 1อย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าการประเมินโครงการหรือการประเมินจะมาในรูปแบบของการสัมภาษณ์ก็ได้ อาจจะไม่ต้องสัมภาษณ์ทุกคนอาจจะเจาะเป็น บุคคลไปสักกี่คนก็แล้วแต่นะคะถ้ามีเวลามากเขาถึงจะใช้วิธีการสัมภาษณ์แต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้โครงการนั้นจบเร็วแล้วก็ประมวลผลได้เร็วเขาก็จะใช้ในเรื่องของแบบสอบถามนะคะแบบสอบถามเพราะว่าการสัมภาษณ์อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ถามว่าอันไหนมันเที่ยงตรงกว่ากันในการที่จะตรวจสอบโครงการของเราก็น่าจะเป็นการสัมภาษณ์การสอบถามพูดคุยให้ได้รู้ว่าผลเป็นอย่างไรอะไรบ้างแบบนี้นะคะ อันนี้คือเรียกว่าถึงหัวข้อที่4แล้วนะคะอาจารย์บอกแล้วอาจารย์จะพูดถึงแค่หัวข้อที่4คือ 6.4 เท่านั้นนี่ มาทำการสรุปกัน โครงการคืออะไร โครงการคือสิ่งที่เราเขียนแล้วบ่งบอกถึงวัตถุประสงค์ในการจัดทำหลักการเหตุผลของเรานะคะว่าเราอยากจะทำโครงการนี้เพื่ออะไร ผลที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างไร นะคะให้เห็นถึงความสำคัญของโครงการที่เราจะทำแล้วโครงการแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆแบ่งตามเวลา นะคะแบ่งตามระยะเวลากับแบ่งตามคนที่เป็นคนเขียนถ้าแบ่งตามระยะเวลาคือจะเป็นระยะสั้นกับระยะยาวระยะสั้นคือเป็นโครงการที่ทำขึ้นสั้นๆอาจจะไม่ได้เป็นการต่อเนื่องแต่พอเป็นโครงการระยะยาวเป็นโครงการที่ต้องทำต่อเนื่องไปทุกปี และถ้าแบ่งตามคนที่เขียนโครงการหรือผู้ดำเนินโครงการก็จะแบ่งเป็นเขียนเพียงแค่คนคนเดียวเขียนเป็นกลุ่มคนหรือเขียนเป็นแบบในนามของหน่วยงานทางองค์กร นะคะลักษณะของโครงการที่ดีคือ ต้องเป็นโครงการที่เขียนมาด้วยหลักการและเหตุผลที่สอดรับและตอบสนองนโยบายขององค์กรนั้นๆเองนโยบายของกระทรวงศึกษานโยบายของส่วนที่อยู่หน่วยเหนือของเราขึ้นอยู่กับว่าเราทำงานในส่วนราชการใดหรือหน่วยงานใด การเขียนโครงการนั้น หลักการและเหตุผลต้องรองรับและสอดคล้องเพื่อที่จะตอบสนองว่าการใช้เงินนี้จะเกิดประโยชน์อย่างไรและตอบสนองนโยบายอะไรได้บ้างนะคะมีหลักการมีวิธีการที่สามารถตรวจสอบได้มีขั้นตอนมีระยะเวลามีการใช้เงินมีการใช้คนอย่างเหมาะสมถูกต้องตรวจสอบได้และชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบโครงการนะคะ และ องค์ประกอบของโครงการก็จะแบ่งเป็น3ส่วนใหญ่ๆคือส่วนนำนะคะส่วนเนื้อความแล้วก็ส่วนท้ายของโครงการ ซึ่งในรูปแบบหน้าตาทั้ง3ส่วนนี้ในสัปดาห์หน้าอาจารย์จะเอาตัวอย่างของจริงๆเลยนะคะมาให้เราดูแต่ละหัวข้อว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ นะแล้วก็เอามาดูแล้วก็มาดูว่ามันเข้าไปอยู่ในส่วนใดส่วนใดนะคะอาจารย์ก็จะจัดทำขึ้นมาให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงเพียงแค่ ส่วนที่ 1 ถึงส่วนที่ 4 ในหัวข้อที่ 4 เท่านั้น ส่วนในสัปดาห์หน้านะคะ อาจารย์จะเริ่มพูดตั้งแต่หัวข้อ 6.5 คือการเขียนโครงการนะช่วยกันจำนะ เดี๋ยวเผื่อมาอีกสัปดาห์หนึ่งอาจารย์จะถามเฮ้ยถึงไหนแล้วนะจำได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีโครงการแล้วมันจะมีการเขียนแผนธุรกิจ คือแผนธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะ องค์กรใหญ่ๆอ่ะเขาจะใช้กันนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราเอาเรื่องโครงการนี้ก่อนให้เห็นภาพง่ายๆก่อนเรื่องของโครงการเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คชื่อกันอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน 11 คนเองเหรอวันนี้ ยังไม่ เรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ฟื้นตัวจาก ปีใหม่ นะยังติดอยู่กับปีใหม่เนาะ ยังสนุกสนานอยู่เลย เหมือนปีใหม่ได้ไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวไหมคะปีใหม่
เมาค้างครับอาจารย์เมาค้างครับ